โอ้ไฮ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม จอชฮาวดี้นะทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแถลงการนะ ก็วันนี้เนี่ยก็คือผมจะบอกกับทุกคนว่าผมกลับมาแล้วนะทุกคน คือเนี่ยผมแบบว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะช่วงนี้ก็คือเออช่องมันแบบว่ามันโล่งนะทุกคนมันโล่งมากเลย ผมจะบอกว่าทุกคนก็ก็คือ ผมกลับมาทำคลิปแล้วนะทุกคน แล้วก็คอนเทนต์วันนี้ที่ผมจะทำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดอีกทีแล้วกัน ก็วันนี้เนี่ยคือผมจะมาบอกว่าผมกลับมาแล้วนะทุกคนช่วงนี้คือผมงานยุ่งมากเลยทุกคนแล้วก็อยู่เอ่อยังไงเดียเอ่อทำงานทำไปทำมามันก็รู้สึกเบื่อเบื่อกับ YouTube ผมก็เลยพักมาสักระยะหนึ่งอะแหละอืม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็แบบว่าเออก็ช่วงนี้ก็ติดเล่นๆด้วยนะอืม แต่ก็ ช่างมันเถอะทุกคนมา งั้น เราจะมาเล่นวันนี้เนี่ย ผลที่ผมจะมาเล่นเนี่ย เป็นผล rocket นะทุกคน นี่กูวันนี้เนี่ยกูจะมาเปิดตำรา rocket นะทุกคน จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคน เนี่ยโอเคมา งั้นก่อนที่คุณจะก่อนที่พวกคุณจะไปหรือผมจะไปเนี่ย กูพูดที่อะไรของกูเนี่ย โอเค ก่อนที่จะไปเนี่ยก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้ก็ก่อนที่จะไปเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันนะทุกคน เราไม่ได้เจอกับคุณตาเรืองแสงนานแล้ว หรือแอดมินของเราเนี่ยแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคนป่า let's go ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปสุ่มผลเนี่ยเดี๋ยวดูร้านขายของกันว่ามีอะไรขายไหม โอ้ ตอนนี้ก็ เอ่ออ๋อไม่มีอะไรขายเลยช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้ดิเฮียเวลานี้ก็ประมาณเท่าไหร่วะ เออ ประมาณ ห้าอ่าจะบ่ายสามแล้วนะทุกคนก็มา เวลาก็ประมาณนี้แหละ มาเดี๋ยวเรามาสุ่มผลเลยดีกว่า งั้นมีน้องคนนึงเนี่ย ส่ง เอ่ออะไรนะ ส่งสูตรสุ่มผลมาให้ผมเนี่ย ให้ผมเนี่ยพูดแบบ เอ่ออะไรนะ เอ่อค่อนข้างธรรมะธรรมโมหน่อยนะทุกคนมา เดี๋ยวเรามา ไอ้นี่กัน มา ตอนแรกเลย พูดตามผมนะทุกคน แล้วคุณจะได้ผลดีๆ พุทโธ นะโม โอมาซิกดา ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็เรากดสุ่มเลยดีกว่านะ แอดมินน่าจะแบบว่าถูกใจเรามากเลยนะ กดได้เลย สุ่ม สุ่มผลปีศาจไปเลยนะทุกคน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เหี้ยเอ้ย เราได้นกผลนกอ้วน <laughs> ไปะงั้นเราอย่าเสียเวลาเลยไปทุกคนไปะ let's go จุก ที่ตอนนี้เราเข้ามาในเซิร์ฟที่เรียบร้อยแล้วนะ มา งั้นเรามาไอ้นี่เลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โหเอ้ย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮึบ อือหือเราเจอ เราเจอคนกำลังแบบว่านัวกันนัวเลยนะทุกคน เฮ้ย อืมมาดิ เฮ้ย โอ้โห อ้าว กูโดน เชี่ยกูโดนแล้วไงทุกคน ฮึบ อืม เฮ้ย อืม ฮึบ เรียบร้อย ผล rocket เป็นไง อำนาจผล rocket มาดี เพื่อนลุมมันเลย เพื่อนลุมมัน เฮ้ย อืม ลุมมันเพื่อนลุมมัน หยุดนะเอ้าหยุดลุมมันเพื่อนลุมมัน ฮึบ อี อะไรวะเนี่ย อืมเอาเหรอเพื่อนโมจิเพื่อนรัก เฮ้ยอืมมาดิโมจิเพื่อนรักมาเร็วเฮ้ยอืม มาโมจิเพื่อนรักมาเร็วมาเร็ว โอ้ยมาเร็วโมจิเอ้าโมจิโมจิเร็วโมจิเพื่อนรัก เฮ้ยอืม โมจิ อีโมจิอืมอืม คน มาทุกคนมา เออมาดิ ก็มาดิครับ ฮึบอืม ฮึบโอ้โห เอ้ยเอาเพื่อนกูได้ไปแล้ว อืม มาดิ อีมาดิ มาดิน้อง ไอคิซึเนะไปไหนวะ เอ้า อ๋อ <laughs> ไอเชี่ยทีมกูมีแต่ผลเยติเอ้าเฮ้ยสวัสดีเพื่อน นายทำอะไรอะ เฮ้ย โอ้โหมา เฮ้ยอืม อืมมาดิ เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไง เป็นไงพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเราต้องจัดการไอหมา ไอหมาขี้เลื้อนก่อนนะทุกคน เฮ้ยอืมมา อืมมาดิหมาขี้เลื้อน ก็มาดิ ฮึบ โอ้ยผล rocket มามึงเจอกับกูผล rocket อืม ฮึบโอ้โหมา เจอกู เอ้ยอืม ฮึบโอ้โห แม่งหนีเก่งจังเลยทุกคน มันหนีมันหนีเก่งมากมันหนีเก่งมาก ฮึบอืม โอ้โหมา เจอกูมึงเจอกู มึงเจอกูมึงเจอกู อ้าวเฮ้ยมันแปลงร่าง โอ้โหมา แม่งเอาอีกแล้วไอ้จิ้งจอกขี้เรื้อนมึงมานี่ มานี่เลยไอ้จิ้งจอกขี้เรื้อน มานี่ โอ้โห อึ๊บ อีโหยเฮียเอ้ย นายนายอาจจะพึ่งคิซึเนะไม่ได้นะเพื่อน นายต้องพึ่งตัวเองบ้างจูเช่นาย จูเช่สิเพื่อนจูเช่ ช่วยตัวเองอะหมายถึงพึ่งพาตัวเองอะไอ้ห่า ฮึบเอ้ย อึ๊บอือเอ้ยโอ้โหไอ้เฮียเอ้ย อุ้ยชิบหายแล้วทุกคน พึ่งพาตัวเองดิเพื่อนจูเช่ จูเช่ ฮึบโอ้ย เรียบร้อยไหมเอ้ย จูเช่นายต้อง นายต้อง นายต้องเรียนปรัชญาแล้วนะนายต้องเรียนปรัชญาจูเช่แล้วนะทุกคน จูเช่จูเช่ เฮ้ยมาดิ เฮ้ยอืม อืมก็มาดิอืมมาดิกูใช้ผลล็อกเก็ต ตึงที่สุดในสามโลกมาดิ อืมมะเร็งเบาหวานความดันสามโลกอะ เอามาดีมาดีผลล็อกเก็ต ผลล็อกเก็ตมาดี เอ้ย ฮึบโอ้โหเฮีย อุ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง มันเริ่มมันเริ่มเอาจริงละ อืม เรียบร้อยไหม อืมเอ้ย ชิบหายแล้ว skill ผมไม่พอด้วยทุกคนไม่พอจะจ่ายด้วย เฮ้ยอืม เฮ้ย เรียบร้อยไหม เนี่ย เฮ้ย อ้าวหนีหนี หนีสวยดิสวยหนี หนีเหรอ ฮึบหืม หืมหนูหนีอ่ะเพื่อน ฮึบหนีอ่ะเพื่อนหนีเหรอ หนีผลล็อกเก็ตอย่างเราเหรอเพื่อน ฮะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห หนีผลล็อกเก็ตอย่างผมอะทุกคน แหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่นบนอะไรดูเหมือนว่าเขาจะเล่นบนคอลอสเซียมก่อนนะ เอ้า หายไปแล้ว อะไรของมึงวะเนี่ย ไม่เป็นไรเราเราไปเล่นกับโมจิเพื่อนรักก็ได้โมจิเพื่อนรัก โมจิ โมจิโมจิเพื่อนรัก โมจิ อ้าวฮิโตเนะเพื่อนรักมาเล่นกับกูซะแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังทุกคน เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย อาหาเฮ้ยอุ้ยอืม เฮ้ย จิ้วจิ้วจิ้วมาดิ เอามาเลยจิ้วจิ้วจิ้วมาเร็วทุก เฮ้ย เฮ้ย มาดิโอ้โหมา เอ้ยมาดิ มาเลยเว้ยโอ้โอ้ยเฮียกูโดน โอเคนะทุกคนผมกลับมาแล้วนะทุกคนก็คือเมื่อกี้เนี่ยผมก็แบบว่าเออเมื่อกี้เน็ตเหมือนจะหลุดหลุดค้างๆนะอุ๊ชิบหายละ เฮ้ยเออมาดิ เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว ผมโดนแน่ เพื่อนเอ้า อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น ฮึบอืมไปไหนวะ ไม้เราเปิดตำราล็อกเก็ตซะดีๆเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียนี่มันยอดมนุษย์ทุกคน โอ้โหยอดมนุษย์ แม่นายนายถึงกับแบบว่าขายวิญญาณให้กับปีศาจเลยเหรอนาย นาย ไปไหนนาย นายโอ้โห โอ้โอ้ โอ้โหดูดิทุกคนแม่งวิ่งแบบวิ่งแบบวิ่งเร็วมากอ่ะ ปิ้ว ฮึบ โอ้โหดูดิทุกคนแม่งวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ ดูดิ โคตรน่าเกลียดอ่ะ ทุกคนแม่งมีแต่โปร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเองเจ๋งๆไอ้เหี้ยคนตีนไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผลเยติเหรอ เฮ้ยผลเยติว่ะทุกคน เอ็ดเคผลเยติ เฮ้ยอืมมาดิ ผลเยติ เฮ้ยเฮ้ยผลเยติ อืมมาดิผลเยติว่ะเราเจอผลเยติคู่ว่ะ อืม อืมมาดิ ผลเยติผลเยติเหรอ ไม้ซัดซะดีๆเพื่อน เออไม้ซัดซะดีๆเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเราล็อกให้แล้ว thank you very much อุ้ยเอ้าไปไหนมันไปไหนของมันวะ มันวาร์ปได้ทุกคน เอ้ยมา thank you very much อืม อืมฮึบ อืมมาดิ โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว มันมันหนีทุกคนมันหนี อืมเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บนะเจ็บเจ็บ เจ็บนะ มันเจ็บนะเพื่อน เอ้ยมันเจ็บนะเพื่อนเฮ้ยอืม เอ้าเพื่อนกูแตก โอ้ยโอ้ยโทษทีทุกคนเสียงมันนกผมร้อง เอ้ยเป็นที่อะไรกัน อีโอ้ ชิบหายเลยทุกคนโอ้แปลงร่างก่อนทุกคน โอ้โห จบเลยเฮ้ยเป็นอะไรกัน อุ้ย อืมอืมมาดิ อุ้ยมา ตำราล็อกเก็ตกูต้องพังงาดตอนวันเนี้ยเออมาดิ มาอุ้ยเชี่ย มาเลยเพื่อนมาเลยเข้ามา come on man เอ้ย เอ้ยโอ้โหมา อืมมาดิ เอ้ยมาดิ มาดิเพื่อนมาดิ โอ้เฮียกูจะตายเพื่อนทุกคน ผมจะตาย
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
ช้าก่อน
อานนท์
อืมมาดิ มาดิไอ้เหี้ยมาดิ เป็นไงล็อกเก็ตกู โหดไหมล่ะ โอเค จี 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 โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมหลบโอเคเป็นไงมั่งครับทุกคนก็ คลิปนี้เนี่ยก็ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับก็แบบว่าค่อนข้างผมค่อนข้างห่างหายไปจากการทำ YouTube ประมาณอาทิตย์กว่าๆเลยนะ แล้วผมก็แบบว่าตอนนี้คือยังคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกอะไรเท่าไหร่แต่ก็ตอนนี้เริ่มคิดออกแล้วเพราะว่ามัน ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มเข้าที่แล้วแล้วผมคิดว่า เออมันผมคิดกับตัวเองว่ามันสมควรแก่เวลาแล้วในการแบบว่ามาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะ แล้วทุกคนก็แบบว่าหวังว่าน่าจะชอบนะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้มึงจะร้องเฮียอะไรนักหนาวะไอ้กี้ โอเคงั้นไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย อะไรคนหนึ่งเนี่ย